Good day, you fair peasants. I am your Lord Waffle King, here to make waffles in Prae's Kitchen.
ตายละเปิดมาน่ากลัวมากค่ะ เป็นอะไรคะ วันนี้เป็น King of Waffle เหรอคะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราก็จะมาทำ waffle กัน เราก็จะมีเครื่อง waffle ที่เป็นชั้นที่หนานะคะ แล้วก็เป็น homemade waffle ที่ทำง่ายๆ ได้ทั้งเป็นอาหารคาวและอาหารหวานค่ะ วันนี้เราจะทำเป็นสตรอเบอรี่ mix กับบลูเบอรี่ waffle ดีไหมคะ
Okay.
โอเค อ่ะงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ วาฟเฟิลนะคะ ส่วนผสมค่ะ แป้งสาลี เบกกิ้งโซดา น้ำตาลทราย เกลือ นม ไข่แดง น้ำมัน กลิ่นวานิลา และไข่ขาวตีจนขึ้นฟูค่ะ วาฟเฟิลของ praeskitchen นะคะ แนะนำให้เสิร์ฟกับเมเปิลไซรัปค่ะ ประโยชน์ของเมเปิลไซรัปเนี่ยมีมากมายเลยนะคะ มีสาร antioxidant เนี่ยที่จะช่วยควบคุมโรคเบาหวาน แล้วก็ป้องกันโรคมะเร็งด้วยค่ะ วิธีทำวาฟเฟิลนะคะ เริ่มจากการเอาแป้งน้ำตาล เกลือ และเบกกิ้งโซดาผสมคนให้เข้ากันนะคะ หลังจากนั้นแยกไข่ขาวกับไข่แดงค่ะ แล้วนำไข่แดงใส่ส่วนผสมของแป้งที่เราเตรียมไว้ เราแบ่งแป้งนะคะ เป็นหลุมตรงกลางและใส่ไข่แดงลงไป แล้วก็เทนมลงไปในไข่แดงนะคะ ค่อยๆเติมนมและคนให้แป้งเข้ากับนมแล้วถึงจะเติมใหม่นะคะ เพื่อไม่ให้แป้งเป็นก้อน เสร็จแล้วเราก็เติมกลิ่นวานิลาแล้วก็น้ำมันค่ะ คนแค่พอเข้ากันนะคะ แล้วพักไว้ หลังจากนั้นในชามผสมนะคะ เรามาตีไข่ขาวให้ขึ้นฟูค่ะ ถ้าใครไม่มีเครื่องตีเนี่ยก็สามารถใช้มือตีได้นะคะ แล้วก็พอไข่ขาวเนี่ยขึ้นฟูเป็นสีขาวแล้วตั้งยอดแล้วเนี่ยก็นำส่วนผสมของไข่ขาวไปผสมกับส่วนผสมแป้งที่เราผสมไข่แดงไว้นะคะ คนให้เข้ากันค่ะ ตอนคนส่วนผสมนะคะ พยายามคนเบามือแล้วก็พอเข้ากันแล้วก็พักไว้ได้เลยค่ะ เราก็จะมาเตรียมเครื่องอบวาฟเฟิลนะคะ โดยการที่จะต้อง heat เครื่องก่อน แล้วก็เอาเนยทาตรงตะแกรงที่เป็นพิมพ์นะคะ พอความร้อนได้ที่เนี่ยเราก็หรี่ไฟค่ะ ให้เป็นไฟกลางเพื่อไม่ให้วาฟเฟิลไหม้ แล้วก็เทส่วนผสมลงไป เริ่มจากเทตรงกลางนะคะ หลังจากเทส่วนผสมไปตรงกลางแล้วเนี่ยให้ส่วนผสมเนี่ยกระจายไปถึงขอบวาฟเฟิลแล้วก็ไม่ต้องเทให้พูนมาก เพราะว่าเดี๋ยวพอเราปิดฝาเนี่ย เดี๋ยวมันจะล้นออกมานะคะ หลังจากนั้นระหว่างอบเราก็มาเตรียมหน้าที่จะตกแต่งวาฟเฟิลนะคะ วันนี้เนี่ยเราจะเสิร์ฟวาฟเฟิลของ praeskitchen กับสตรอเบอรี่สดและเมเปิลไซรัปค่ะ และเพิ่มความหอมด้วยบลูเบอรี่สดนะคะ เราก็จะสไลด์สตรอเบอรี่นะคะ เป็นแผ่นๆ แล้วก็นำมาจัดเรียงตรงจานนะคะ วางคู่กับบลูเบอรี่เพื่อให้สีตัดกันสีแดงกับสีม่วงค่ะ โอเค เดี๋ยวเราก็จะมาแต่งจานวาฟเฟิลกันนะคะ วันนี้เนี่ยจะเป็นวาฟเฟิลผลไม้ก็จะมีสตรอเบอรี่กับบลูเบอรี่
Huh?
นะอเล็กเลือกทานผลไม้นะคะ แล้วก็มีประโยชน์ด้วย เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะแต่งจานค่ะ โดยใช้อะไรเอ่ย
Maple syrup.
maple syrup นะคะราด
Canadian maple syrup.
น่ากินจัง เสร็จแล้ว ขอเอาสตรอเบอรี่ที่เราสับไว้โรย แล้วก็เราจะแต่งด้วยครีมนิดนึงนะคะ ข้างบนเพื่อจะให้มีสีขาวตัดกับสีแดง แล้วก็เอาสตรอเบอรี่หนึ่งลูกวาง แล้วก็มีบลูเบอรี่นิดหน่อย เดี๋ยวอเล็ก finishing โรย icing ให้แพรนะคะ บนวอฟเฟิลมันจะได้มีสีขาวตัดกับสีน้ำตาลนะคะ ใช่แล้ว สวยมากครับ พอแล้ว เนี่ยค่ะ ก็เป็นอะไรคะ King of Waffle นี้จานนี้ชื่ออะไรคะ
This is a waffle.
ของ Prae's Kitchen
And it's the best waffle, because I'm the king. And if you think you can make a better waffle, you will be executed.
หวังว่าทุกคนนะคะจะลองเอาสูตรง่ายๆ ไปทำตามนะคะ แล้วก็อย่าลืมค่ะเคล็ดลับคือต้องตีไข่ขาวให้ขึ้น แล้วก็ผสมกับส่วนผสมที่ทำไว้นะคะ ก็จะได้วาฟเฟิลที่กรอบนอกนุ่มในแบบนี้ให้อเล็กชิม ว่ากรอบนอกนุ่มใน
อร่อย
<laughs> ค่ะ แล้วติดตามชมนะคะ เมนูง่ายๆทำง่ายๆ สไตล์ homemade กับ Prae's Kitchen ค่ะ เราสามารถทานวาฟเฟิลเป็นอาหารว่างหรืออาหารเช้านะคะ แล้วก็เสิร์ฟได้กับทั้งผลไม้หรือของคาวเช่นไส้กรอกหรือแฮมก็ได้ค่ะ